สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซี ทำนายดวงชะตาให้กับชาว ราศีกุมภ์ ในเรื่องของ เลขมงคลนำโชคสองตัวเสริมดวงโชคลาภ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาว ราศีกุมภ์ ท่าน จะมีโชคลาภ ลาภลอยโชคใหญ่กันหรือไม่ และ เลขมงคลนำโชคสองตัวของชาวราศีกุมภ์จะเป็นเลขอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆ หากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชม ดวงของชาวราศีกุมภ์นะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มา ก็เรียกว่าไพ่ยิปซี ที่อาจารย์เปิดมาในวันนี้นะครับก็ บ่งบอก ในเรื่องของ เลขมงคลนำโชคสองตัวค่อนข้างที่จะ ชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับนะ แล้วก็มีไพ่ที่เด็ดในเรื่องของโชคลาภลาภลอยใหญ่เข้ามาด้วยนะครับ นะเพราะว่าอะไรเพราะวันนี้นะครับนะไพ่ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไพ่ ราชินีถือเหรียญนะนะครับนะ ไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับ หรือว่าไพ่ Queen of Pentacles เนี่ย หมายถึงลาภใหญ่ หมายถึงการเงินก้อนใหญ่หมายถึงโชคลาภการเงินที่จะมาเป็นแบบก้อนใหญ่ๆมาทั้งเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีและการเงินก้อนใหญ่นะครับ อาจจะได้ลาภการเงินก้อนใหญ่ที่มาแบบ จนทำให้ท่านเนี่ย มีหน้ามีตาในสังคมนะเรียกได้ว่า อาจจะได้เป็นแบบ ไฮโซเลยก็เป็นได้นะครับอาจจะได้ลาภใหญ่อะไรแบบนี้เลยนะนะครับเพราะว่าไพ่ ราชินีถือเหรียญนะครับถือว่าอาจจะมีโอกาสได้ลาภลอยใหญ่นะงานพวกในนงในหน้าอะไรเงี้ยก็อาจจะได้เข้ามาดีด้วยนะครับนะแต่ถ้ามีไพ่แบบนี้ขึ้นเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภทำนายว่าถ้าอาจจะได้ลาภใหญ่ที่แบบ ใหญ่มากๆนะครับนะแล้วก็ยังมี ไพ่ แปดไม้เท้านะครับขึ้นมาประกบคู่กันกับไพ่ ราชินีถือเหรียญด้วยนะครับไพ่ แปดไม้เท้าเนี่ยหมายถึง หลายทิศทาง หมายถึงงานหลายอย่าง นะครับนะ ใครที่ลงทุนอะไรไว้หลายด้านนะครับนะหรือว่า ลงทุนที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลงโชคลาภต่างๆนะครับก็อาจจะได้หลายรางวัลก็เป็นได้เออนะอาจจะได้ลาภ มาจากหลายทิศทางนะนะครับอันนี้คำทำนายของไพ่นะนะครับอาจจะได้อาจจะได้ลาภแบบว่ามาจากหลายทิศทางแล้วก็อาจจะได้เป็นลาภใหญ่ที่มาจากหลายทิศทางด้วยนะใครลงทุนอะไรหลายๆหน่วยนะครับก็จะมาแบบพร้อมๆกันได้โชคลาภแบบพร้อมๆกันเลยก็เป็นได้นะ อันนี้ถือว่าอาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้โชคใหญ่นะครับรวมไปถึงอาจจะได้โชคใหญ่จากการเดินทางด้วยนะเพราะมีไพ่ สองไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะครับนะ อันนี้ถ้าใครเนี่ยลงทุนทางด้านการเงินการงานต่างๆนะครับลงทุนทางด้านโชคลาภต่างๆหรือว่าลงทุนเรื่องของหน่วยลงทุนต่างๆถือว่าการเงินเนี่ย ถือว่าเข้าดีเพราะว่าจะหลายมาจากหลายทิศทางนะครับอาจจะมีได้จากโชคลาภจะได้จากเรื่องการงานอะไรต่างๆด้วยนะนะครับงานเสริมงานพิเศษต่างๆอาจจะมาพร้อมๆกันเลย นะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันนะครับ ในเรื่องของ เลขมงคล นำโชคสองตัวนะเดี๋ยวเรามาดูครับว่า วันนี้นะครับชาวราศีกุมนะครับ จะ มีเลขอะไรที่เป็นเลขนำโชคนะนะฮะ อันดับแรกนะครับอาจารย์ก็จะมาดูในกลุ่ม เลขนำโชคของชาวราศีกุม ในช่วง วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยสิบแปด กันก่อนนะครับก็จะดูเป็นกลุ่มเลขก่อนนะ ก็จะเรียงตามไพ่ไปนะครับนะฮะ ก็ดูว่าในไพ่สิบใบนี้นะครับมีไพ่ที่มีเลขอะไรบ้างนะนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ เอาวันนี้นะครับตำแหน่งที่หนึ่งเลยนะ ก็คือไพ่หมายเลขสามนะครับเป็นไพ่สามถ้วยนะไพ่สามถ้วยนะครับไพ่สามถ้วยเนี่ยถ้าความหมายของไพ่เลยเนี่ยหมายถึง ชัยชนะการได้รับชัยชนะการประสบความสำเร็จนะนะครับการสมหวังนะครับหมายถึง งานเลี้ยงรื่นเริงอ่าหมายถึงเกี่ยวกับนะการประสบความสำเร็จนะครับการฉลองชัย ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นไพ่ที่ดีนะครับนะ ท่านลงทุนอะไรไปเนี่ยก็อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านประสบความสำเร็จก็เป็นได้นะนะครับอ่ะไพ่สามถ้วยนะครับและในภาพนี้ก็มีคนสามคนนะครับเป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะแล้วก็ชูถ้วยกันนะครับอ่ะไพ่ใบแรกนะครับอ่า เลข ก็จะเป็นเลขสามก่อนเลยนะเลขสามนะ นะครับ มาดูที่ไพ่ใบที่สองนะครับ ไพ่ใบที่สองนะฮะ ก็จะเป็นไพ่ หมายเลขห้านะครับเป็นไพ่ห้าเหรียญนะนะครับ ไพ่ห้าเหรียญ นะครับในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ามี มีขอทานนะครับพิการด้วยมีไม้เท้าเนี่ยเดินกระเพกกระเพกนะ ก็มีผู้หญิงที่เป็นขอทานเดินกันมาสองคนนะครับแล้วก็มีเหรียญ ห้าเหรียญอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงกลางอยู่ตรงข้างบนที่เป็นหน้าต่างภาพนะภาพที่เป็นหน้าต่าง ครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นไพ่ที่เป็น หมายเลขห้า อ่า มาที่ความหมายก่อน ไพ่ใบนี้นะครับหมายถึง ความผิดพลาดการเสียเปล่า แต่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีผลในเรื่องของอาจจะเป็นในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยท่านลงทุนผิดพลาดไป เพราะวันนี้เนี่ย คือบอกว่า มีไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับแต่ประกบกับไพ่ ที่เป็นไพ่สามถ้วยที่เป็นการฉลองชัยประสบความสำเร็จนั่นหมายถึงว่าท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากอะไรมาจากสิ่งที่ท่านลงทุนผิดพลาดไปนะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ดูที่ไพ่ก่อนดูที่เลขก่อนอันนี้ก็คือ เลขห้านะครับตำแหน่งที่สองเป็นเลขห้า อ่านะนะครับ ตำแหน่งที่สามนะครับตำแหน่งที่สามก็จะเป็นไพ่หมายเลขสิบนะครับเป็นไพ่สิบไม้เท้า ในภาพก็จะเห็นเป็นคนเนี่ยนะครับกำลังรวบไม้เท้าเลยนะนะครับไม้เท้าก็มีสิบอันเป็นไม้อะเป็นไม้เป็นกองไม้เนี่ยรวบมาเลยนะครับตรงนี้นะ ลักษณะเป็นการรวบรวม มาเป็นกระจุกอะไรอย่างนี้นะครับมาเป็นกระจุกกระจุกนั่นหมายถึงอะไรท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาแบบโอ้โห หลายรางวัล อะไรอย่างนี้หรือว่าอาจจะได้ลาภการเงินที่มาจากหลายช่องทางที่อาจารย์บอกทีแรกมาเป็นกระจุกกระจุกนะแสดงว่าท่านอาจจะได้ลาภใหญ่ทำนายว่าอาจจะได้ลาภใหญ่นะครับชาว ราศี กลุ่มนะฮะ อ่ะ อันนี้เป็นไพ่หมายเลขสิบนะครับตำแหน่งที่สามนะครับ หมายเลขสิบนะครับนะ หนึ่งศูนย์อ่า หนึ่งศูนย์ มาดูที่ตำแหน่งที่สี่นะครับตำแหน่งที่สี่เป็นไพ่หมายเลขสองนะครับเป็นไพ่สองเหรียญนะนะครับ ไพ่สองเหรียญนะครับในภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เห็นว่ามีเหมือนเป็นนักแสดงนะนักแสดงเหมือนเป็นแนวแนวแบบนักแสดง นะกำลังถือเหรียญกลิ้งไปกลิ้งมาท่าทางเหมือนมีการเต้นรำนะครับนะแล้วก็ข้างหลังก็เป็นทะเลมีเรือมีเรือสำมุงสำเภานะ กำลังแล่นอยู่ ด้วยคลื่นลมที่สูงมากๆนะครับ นะ ตรงนี้นะครับถือว่า ท่านอาจจะได้ ลาภการเงินปลดหนี้ก็เป็นได้นะครับเพราะว่ามีเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าความหมายไพ่นะหมายถึงการปลดหมายถึงหนี้สิน ครับอาจจะได้ลาภจากการปลดหนี้ก็เป็นได้นะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นไพ่หมายเลขสองนะครับตำแหน่งที่สี่นะเป็นไพ่หมายเลขสองนะครับ อ่าอันนี้ เลขสองนะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่ห้า ตำแหน่งที่ห้านะครับเป็นไพ่ หมายเลขห้าครับเป็นไพ่ห้าไม้เท้านะ ในภาพนะครับก็จะมีกลุ่มคนใส่เสื้อขออภัยเป็นกลุ่มคนห้าคน นะครับใส่เสื้อสีไม่เหมือนกันเลยแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆนะอันนี้แล้วก็ถือไม้เท้าเนี่ยขัดไปขัดมานะครับนะ ก็หมายถึงอะไร ก็หมายถึง เป็นเลขที่อาจจะต้องสลับที่อะไรอย่างนี้อันนี้ความหมายของไพ่นะการสลับที่การขัดแย้งสลับที่นะนะครับก็จะเป็นไพ่หมายเลขห้า ครับ เป็นไพ่หมายเลขห้า ก็จะเป็นเลขห้าในตำแหน่งนี้นะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่หก ตำแหน่งที่หก นะครับก็จะเป็นไพ่ หมายเลขแปดนะครับเป็นไพ่ แปดดาบนะ ไพ่แปดดาบนะครับในภาพก็จะมีคนเนี่ยใส่ชุดแดงๆส้มๆเนี่ย นะแล้วก็ถูกพันด้วยผ้าที่ตัวแล้วก็ผูกตาไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีดาบเนี่ยนะครับ เรียงอยู่กันเนี่ยนะครับแปดเล่มนะอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะนะครับ ตรงนี้หมายถึงอะไรตรงนี้หมายถึงความไม่รู้ตัว นะครับหมายถึงความกระทันหันท่านอาจจะได้ลาภใหญ่แบบกระทันหันก็เป็นได้นะไม่แน่ ดวงเป็นดวงที่อาจจะได้ลาภใหญ่ แบบเนี้ยแบบกระทันหันนะ แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนอ่านะครับอ่าเออ ก็จะเป็นเลขเลขแปด ในตำแหน่งที่ หกนะครับอ่า อ่ามาดูก่อนตรงนี้ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ อาจารย์จะดูชุดแรกก่อนสองตัวเลขนำโชคสองตัวชุดแรกก่อนนะ นะครับ หลักสิบหลักสิบเนี่ยอาจารย์ ก็จะ ดูเป็น เลขแปดนะนะครับดูเป็นเลขแปด เป็นเลขแปดนะครับนะ ชุดที่หนึ่งนะเลขแปด อันนี้ หลักหน่วยนะครับ อาจารย์ก็ดูว่านั่นจะเป็นเลขหนึ่งอ่า อาจารย์ทำร้ายเป็นเลขหนึ่งนะเพราะว่าไพ่ขึ้นเป็น ที่คู่กันเนี่ยเป็นแปดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์เนี่ยตำแหน่งที่หกกับสามเนี่ยแปดหนึ่งศูนย์เนี่ยจะทำนายว่าเป็น แปดหนึ่งก่อนชุดแรกนะครับ ชุดที่สอง ชุดที่สองนะครับอ่าดูเป็น หลักหลักสิบอาจารย์ก็ ดูว่าเป็นเลขหนึ่งนะ ไม่ใช่ขออภัยดูเป็นเลขแปดพูดผิดเป็นเลขแปดอาจารย์ก็ยังให้เป็นเลขแปดอยู่ในหลักสิบนะครับ อ่า แปดนะ นะครับ หลักหน่วยอาจารย์ก็จะดูเป็นเลขศูนย์แล้วกัน อันนี้นะครับอ่า ชุดที่หนึ่งนะครับเป็นแปดหนึ่งชุดที่สองเป็นแปดศูนย์นะ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตำแหน่งกันต่อไปตำแหน่งเลข กลุ่มเลข กลุ่มเลขในตำแหน่งที่เจ็ดนะครับนะ อ่ะตำแหน่งที่เจ็ด ตำแหน่งที่เจ็ดวันนี้เป็นไพ่ The Emperor เป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขสี่นะครับ ไพ่เมเจอร์หมายเลขสี่นะไพ่มหาจักรพรรดินะครับในภาพเราจะเห็นว่ามี บุคคลที่มีอายุหน่อย นะครับ สวมมงกุฎดูเป็นพระมหาราชาเลยนะอันนี้นะ นะครับเป็นมหาราชาเลย นะ มือหนึ่งถือคทานะครับมือหนึ่งก็ถืออะไรสักอย่างหนึ่งเหมือน เป็นเหรียญอะไรสักอย่างนะนะครับนั่งอยู่บนลังที่มี เหมือนเป็นอะไรสักอย่างเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นแพะนะครับสี่มุมเลยอันนี้นะ นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ก็จะหมายถึง เกี่ยวกับต่างประเทศนะ เกี่ยวกับต่างประเทศนะใครลงทุนหุ้นเทินต่างประเทศอาจจะได้กำไรดีนะอันนี้นะครับแต่วันนี้อย่างที่บอก อันนี้ก็คือคอนเซปต์เลยที่ดูเนี่ยก็คือดูเลขนำโชคนะเลขนำโชคสองตัวนะครับอันนี้ตำแหน่งที่เจ็ดก็จะเป็นเลขเลขสี่นะเลขสี่ ตำแหน่งที่เจ็ดเป็นเลขสี่นะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่แปดนะครับตำแหน่งที่แปดนะฮะ ก็จะเป็นไพ่หมายเลขสองนะครับเป็นไพ่ สองไม้เท้านะนะครับ ไพ่สองไม้เท้านี่ก็ในภาพเนี่ยเราจะเห็น ว่า มีคน นะครับนะยืนอยู่บนระเบียง นะมือหนึ่งถือลูกโลกหรือลูกแก้วนะครับนะแล้วก็มือหนึ่งเนี่ยก็จับ ไม้เท้าไว้แล้วก็มีไม้เท้าอยู่ข้างๆตรงนี้อีกอันหนึ่งก็เป็นสองไม้เท้านะครับนะ นะตาก็มองไปข้างนอกนะครับตรงนี้ก็หมายถึงต่างประเทศด้วย นะ อันนี้ก็หมายถึงต่างประเทศด้วยอันนี้คือเด่นมากเลยนะครับนะเกี่ยวกับต่างประเทศนะ ใครจะไปลงทุนทางด้านลาว ก็อาจจะจะได้ด้วยนะถ้าแบบนี้เออ นะลงทุนทางด้านไทยแล้วก็ลงทุนทางด้านลาวได้นะครับเพราะเป็นต่างประเทศหรือลงทุนทางด้านต่างประเทศอื่นๆก็ได้เออแล้วแต่ท่าน นะครับนะเพราะว่าไพ่เขาบอกเกี่ยวกับต่างประเทศนะ นะครับ อาจจะมีส่วนได้จากต่างประเทศด้วย การลงทุนเรื่องของทางด้านการลงทุนทางด้านโชคลาภหรือการเสี่ยงโชคเนี่ย นะครับอาจจะมีโชคทางด้านต่างประเทศด้วยนะครับชาวราศีกุมนะนะฮะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะครับตำแหน่งที่แปดก็จะเป็นไพ่ เลขสองนะครับนะก็จะเป็นเลขสองในตำแหน่งที่แปดนะครับอ่านะ มาดูที่ ตำแหน่งที่เก้านะครับ ตำแหน่งที่เก้า ก็จะเป็นไพ่แปดไม้เท้านะครับเป็นไพ่แปดไม้เท้านะนะฮะ ไพ่แปดไม้เท้านะครับก็จะมีไม้เท้าเรียงกันในภาพแบบนี้นะ นะถึงสิ่งที่เรียงกันเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรแบบนี้นะ นะ นะครับก็เป็นหมายเลขแปดเป็นหมายเลขแปด ครับตำแหน่งที่เก้าเป็นหมายเลขแปดนะ มาดูที่ตำแหน่งที่สิบนะครับ ตำแหน่งที่สิบเป็นไพ่ ราชินีถือเหรียญนะครับราชินีเศรษฐีนะครับนะไพ่ Queen of Pentacles นะในภาพเราจะเห็นว่ามีราชินีถือเหรียญอยู่นะครับเหรียญอันใหญ่มากเลยนะแสดงว่า เป็นลาภใหญ่นะครับนะความหมายของไพ่ก็คือหมายถึงลาภใหญ่ด้วยนะหมายถึงการเงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับนะ เรียกว่า อาจจะได้ลาภการเงินที่เป็นแบบดู อาจจะได้เยอะจนแบบดูเป็น คนไฮโซหรือว่าเป็นคนที่มีบารมี ได้เลยนะครับนะฮะอันนี้ ไพ่ใบนี้นะครับถือว่าอาจจะได้ลาภใหญ่แต่ว่าไม่มีเลขนะถ้าไพ่ไม่มีเลขนะครับอาจารย์ก็จะตีไว้เป็นเลขศูนย์ เป็นเลขศูนย์นะนะครับ อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะมาดู เลขมงคลนำโชคสองตัวในชุดที่สามนะครับนะ วันนี้เลขแปดเนี่ย วันนี้ในในในกลุ่มเลขเนี่ยสังเกตให้ดีนะครับว่าเลขแปดเนี่ยจะมีมา สอง สองตัว นะเลขห้ามีสองตัวเลขสองมีสองตัว เลขศูนย์มีศูนย์มีศูนย์สองตัวนะนะครับนะ แสดงว่า ชาวราศีกุมเนี่ย โชคลาภเนี่ย อาจจะเด่นที่เลขแปด นะครับอาจจะอาจจะเด่นที่เลขศูนย์แล้วก็ เด่นที่เลขห้าแล้วก็เลขสองประมาณนี้นะครับนะ เอามาดูที่ชุดที่สามก่อนชุดที่สามเนี่ยนะครับ อาจารย์ก็จะดูว่าน่าจะเป็น หลักสิบก่อนนะครับหลักสิบเนี่ยอาจารย์ดูว่าให้เป็นเลขศูนย์นะครับนะ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยดูแล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็น เลขสี่นะครับนะเลขสี่นะ เลขสี่น่าสนใจนะครับใช้ได้เพราะว่าเลขสี่ก็เป็นเลข ที่เป็นเลขเสริมของเลขวันของเลข วันเสาร์ของเลขเจ็ดนะ แล้วก็ ชุดที่สี่นะครับหลักสิบเนี่ยอาจารย์ก็ดูเป็น เลขห้านะครับ แล้วก็หลักหน่วยนะครับก็จะเป็นเลขสี่นะ ถึงจะเป็นห้าสี่วันนี้นะครับที่ดูจากไพ่เนี่ย เลขมงคลนำโชคของชาว ราศีกุมนะครับก็จะมีเป็นอะไรเป็นแปดหนึ่ง นะครับชุดที่หนึ่งและชุดที่สองเป็นแปดศูนย์ ชุดที่สามนะครับเป็นศูนย์สี่ และชุดที่สี่นะครับก็เป็น ห้าสี่นะนะครับ นี่จะเป็นราศีกุมนะนะฮะ ราศีกุม ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพย หกแปดนะครับอันนี้นะ รัฐพลม์ TV นะครับนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับนะฮะช่อง YouTube รัฐพลม์ TV นะนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านใดนะครับที่นะ ที่ดูแล้วเนี่ยดูเลขโชคลาภแล้วเนี่ย ดูเลขโชคลาภแล้วเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่า เลขที่อาจารย์ได้บอกไปเนี่ยที่อาจารย์จับชุดไปเนี่ยแหมมันยังไม่ตรงใจเลย นะครับท่านก็อาจจะมาลองจับชุดของท่านเองก็ได้ นะนะฮะ อันนี้เลขกลุ่มกลุ่มเลขโชคลาภ ของชาวราศีกุม นะช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะท่านก็ดูแล้วกันนะนะครับนะท่านก็ลองไปจับชุดดูแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่นะ มีแนวทางอะไรดีๆเด็ดๆนะครับที่ดูแล้วมันน่าจะเป็นไปได้นะครับดูเลขของอาจารย์แล้วเออไปจับชุดจับเชิดอะไรอย่างนี้อ่าอยากจะมาคอมเมนต์บอก กับเพื่อนสมาชิกก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับนะ นะ แล้วก็อันนี้นะครับที่อาจารย์ดูไว้เนี่ยเลขมงคลนำโชคสองตัวเนี่ยนะครับก็ท่านก็จะเอาไปทำอะไรไปเป็นฤกษ์ในการเจรจาการค้าเลขการ ไปเป็นฤกษ์ในการย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยสมัครงงสมัครงานนะครับนะ จะไปเป็นฤกษ์ยามต่างๆนะนะครับ ฤกษ์ของเวลาต่างๆหรือว่าอาจจะไปเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นแบบ เป็นหน่วยการลงทุนที่มันดูเป็นเลขมงคลอะไรแบบนี้นะครับนะ หรือว่าท่านจะเอาไปทำเป็นการเขาเรียกว่าเอาไปลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชคก็ได้นะครับท่านก็จะได้ลาภใหญ่จากการเสี่ยงโชคก็เป็นได้นะ นะครับก็ถือว่าอันนี้ก็จะเป็นเลขนำโชค สองตัวของชาว ราศีกุมในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะ ไหว้ บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศี กุมนะครับ ไหว้ขอพรกับพระพิฆเนศ ไหว้ขอพรกับ พระแม่ธรณี ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศี กุมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภ ลาภลอยโชคใหญ่ กันทุกๆคนเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ